เดี๋ยวเดี๋ยวใครจีบใครก่อน
เอ้ยไม่มีแล้วสไตล์นี้เราไม่มีจีบใครก่อนอยู่แล้วแต่อร่อยอร่อย
เออรสชาติเหมือนจะเผ็ดนะ แต่ว่ามัน พอเกาะคอเจ้แล้วเจ้ทำไงเจ้แบบ อย่างเนี้ย
เมื่อเจ๊ก็ชอบเลย
แล้วเจ๊อ๋อ
เจ๊ก็รีบจับมือเขาไว้เลย
โอ้โถ
ห้ามปล่อย
นางชอบฝรั่งอยู่แล้วอะไรเนื้อแกะย่างแบบ
อันย่าง
อืม
medium rare อร่อยมากแบบเนื้อหวาน
อืมเราต้อง take care เขาอย่างดีเขาจะต้องเป็นของเราอยู่แล้ว
แบบว่าให้ก่อนผ่อนทีหลังอะไรอย่างนี้
เออ ถูกต้อง
ผมรู้เข้าไปแล้วพูดล็อกรถ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Aom Gen X นะคะมากับ sis สุด love แล้วก็น้องชายสุดรักค่ะ sis สุด love ก็คือพี่ต๋อย
ต่อยนะคะ
เป็น CEO นะคะนำเข้า product หลากหลายเลยค่ะ แล้วก็ดร.แม็ก
สวัสดีครับครับผมแม็กซ์นะครับผม
เรามาทำอะไรกันวันนี้
เราพาพี่ต่อยมาทานอะไรอร่อยอร่อยเพราะช่วงนี้เขาไม่ค่อยสบายใจครับ
เขาโทรไปร้องไห้กับดร.แม็กซ์นะคะทีนี้เราพี่น้องสามคนในวงการท่องเที่ยวโรงแรมก็เลยพาพี่ต๋อยมา entertain มาทานบุฟเฟ่อร่อยๆที่ Stock Room ค่ะดร.แม็กซ์พาพี่ต๋อยไปนั่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่อ้อมพาทุกคนไปดูลายบุฟเฟ่ค่ะเข้าร้านมานะคะด้านขวาก็จะเจอขนมก่อนเลยค่ะมีทั้งขนมไทยนะคะแล้วก็ขนมอบมีเค้กต่างๆค่ะมุมที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมซีฟู้ดนะคะอาหารญี่ปุ่นค่ะจะมีทั้งทูน่านะคะแล้วปูอัดแคลิฟอร์เนียมากิค่ะแคลิฟอร์เนีย
ครับ ได้เลยครับ
roll ตรงนี้จะเป็นปลากระพงย่างซอสแกงถั่วค่ะแล้วก็ทาโก้มัสมั่นเนื้อสามารถสั่งได้เลยใช่ไหมคะ สำหรับสายเนื้อนะคะต้องมาตรงนี้เลยนะคะมีทั้งเนื้อวัวนะคะมีเนื้อแกะด้วยค่ะเราสามารถสั่งที่ station ได้เลยแล้วก็เขาไปเสิร์ฟที่โต๊ะด้วยนะคะตรงนี้จะเป็นซีฟู้ดย่างค่ะก็จะมีกุ้งมีปูนะคะมุมนี้เป็นมุมเส้นค่ะมีเส้นบะหมี่นะคะมีอุด้งด้วยนะคะอุด้งต้มยำแล้วก็ซีฟู้ดมีหม่าล่าด้วยนี่วัยรุ่นนะคะต้องชอบแน่ๆเลยก็ต้องชาบูหม่าล่านะคะ station นี้เลยค่ะ station นี้นะคะจะเป็นพวกซุปนะคะมีต้มยำกุ้งมีซุปต่างๆนะคะเป็นซุปของยุโรปอย่างเงี้ยค่ะก็มีติ่มซำค่ะตรงนี้จะเป็นมุมเครื่องดื่มนะคะมีไวน์มีเบียร์นะคะแล้วก็ชากาแฟ soft drink ค่ะแล้วก็มีม็อกเทลค็อกเทลด้วยนะคะสั่งได้ตามเมนูนี้เลยนะคะถ้ามาดื่มอย่างเดียวก็สามารถนั่งตรงนี้ได้ด้วยนะคะก็มุมนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บไวน์ค่ะห้องนี้จึ้งมากค่ะทุกคนเป็น salad room ค่ะพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอสลัดที่สดผักสดใหม่เพราะว่าทั้งห้องนี้เป็นตู้เย็นทั้งห้องเลยค่ะมียำนะคะมียำทะเลนะคะยำข้าวโพดใส่ปูม้าค่ะแล้วก็สลัดเนื้อนะคะสลัดไส้กรอกแล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆนะคะด้านบนตรงนี้จะเป็นสลัดผักก็จะสดใหม่มีชีสด้วยค่ะตรงนี้เป็นผลไม้ค่ะมี passion fruit หรือว่าเสาวรสนะคะแล้วก็ส้มจี๊ดแล้วก็ขนุนส้มโอ แล้วก็ฝรั่งสีชมพู แก้วมังกรค่ะ ก็จะเป็นผลไม้ที่ตามฤดูกาลแต่ว่าก็คัดมาอย่างพรีเมียมเลยนะคะ มุมนี้จะเป็นซาลามี่ค่ะ เครื่องเคียงเนี่ยก็จะมีฮาเซลนัทธัญพืชต่างๆ เมล็ดอัลมอนด์
ชมบรรยากาศร้านกันค่ะร้านตกแต่งสไตล์ loft modern พื้นเป็นไม้ดูอบอุ่น มีแสง twilight ช่วงเย็น มองผ่านผนังกระจกเห็นแสงไฟตึกใจกลางเมืองด้านถนนสารสินและต้นไม้ในซอยต้นสน ซึ่งเป็นย่านหรูหราราคาแพงในกรุงเทพค่ะ
คนคะเราก็ตักอาหารจากไลน์บุฟเฟ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ Story Over Food Review ของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของ sis ต๋อยค่ะ พี่ต๋อยนะคะ สาวสายฝอค่ะ คนน่าจะสนใจสาวสายฝอหรือว่าเรื่องความรักของสายฝอใช่ไหมคะ พี่ต๋อยคะไม่ทราบว่าพี่ต๋อยเจอกับคุณเคนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เจอกับคุณเคนได้ไงเคนจิหรือเปล่าคะ
โอ้
ขันโตก
ไม่ใช่
เคนโตหรือว่าเคนโด
พี่สายฝอนะคะ จะเคนโตะได้ยังไงต้องเคนเน็ตสิ
เนี่ยค่ะ คือเรื่องราวเนี่ยเกิดจากความเหงา คือพี่ต่อยอ่ะก็ไปคุยกับดรแม็กซ์นะคะ เป็นน้องชายของเราทั้งสองคนบอกว่าเหงาจังเลย ก็เลยต้องมาเล่ากันในวันนี้ค่ะจักได้ยังไงคะ
นานแล้วนะคะ20 กว่าปีแล้วนะเจอโดยบังเอิญโดยเพื่อนแนะนำ
ตอนนั้นเจอายุเท่าไหร่คะ
เจ๊เพิ่งจะ35เองค่ะ
30เจ้า เจ้า
ว้าวก็กำลังแบบ
อ๋อ
สด
ค่ะใหม่ด้วย
จีบต่อยังไงเริ่มยังไง
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครจีบใครก่อน
เอ้ยไม่มีแล้วสไตล์นี้เราไม่มีจีบใครก่อนอยู่แล้วแต่เรามองเขาไว้เท่านั้นเองอะ
เออ เออ มองตาก็รู้กันแล้ว
ใช่แล้ว
เออ อ่ะเจ๊จะเอาอะไรอ่ะอ่ะอร่อยทุกอย่าง
ซีฟู้ดผัดผงกะหรี่ค่ะ
น่าทานเนาะเลย
ตักให้เจก่อนเลย
โอเคขอบคุณค่ะเออ
ครับผม
น้องชายดรแม็กซ์นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ดรแม็กซ์เพิ่งจบด็อกเตอร์มาใหม่ๆเลยนะคะ
เพิ่งจบครับผม เรายังไม่จบก็เลยมานั่งฟังดูอีกทีวันนี้
พี่เห็นอาหารเราตื่นตาตื่นใจไงเลยลืมเรื่องที่จะเล่าเลยอะจำเนี่ยนานแล้วนะจำวันที่ได้เลยนะ5 พฤษภา
โอ้โหกี่วิ
5 โมงเย็นว่าเป็นงานวันเกิดของเพื่อน
โอ้ อ่า
แล้วเพื่อนพี่ก็เชิญไปในงานวันเกิดแต่คือเราไม่รู้จักของวันเกิดหรอกนะ
เออ
แต่วันเกิดวันนั้นน่ะก็ทำให้เราเจอผู้ชายคนนี้
ค่ะ
โมงเย็นนี่แสงกำลังดีเลยนะแล้วก็ตกมาที่พี่เขา
ใช่ ริมสระว่ายน้ำด้วย
โอ้โหว่าแล้วเชียว
ไม่ตอนนั้นเรากำลังทำแบบย่างบาร์บีคิวใช่ไหมเหมือนใครอ่ะ
เออ เอาละ อ่า
มองเราอยู่ข้างหลังแบบด้วยความรู้สึก sense นะของผู้หญิงเราใช่ไหมคะปุ๊บเราก็หันปุ๊บหันไปดูโหเจอผู้ชายแบบผมยาว
ค่ะ
อืม
มีหนวดเราหันไปไม่ถูกใจเลยอ่ะ
อ๋อยังไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ขนาดนั้นยังไม่ถูกใจอีก
เพราะเราชอบแบบคนแบบสูงๆขาวๆหน้าตาดีๆตอนนั้นเราว่าเขาแบบมันไม่ชอบอ่ะ
ก็ขึ้นจีไงขึ้นจีถูกแล้วอะ
ยังไม่สนใจ
ไม่สนใจ
สะบัดบ๊อบเดินออก
อืมยังไม่
แต่พอยคืออะไรรู้ไหมคะ เพื่อนอ่ะที่เป็นชาวต่างชาติอ่ะ
ค่ะ
เขารู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดี แล้วเราก็โสด เราไม่เคยมีแฟนมาก่อน เขาก็เลยแบบอายุก็เยอะแล้ว เขาก็พยายามจะมองหาคนดีๆให้
ผู้คนก็ถามแล้วนะอายุ35ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนเนี่ย
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยเราเป้าหมายในชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการมี
อืม อืม
การมีแฟน
ครอบครัว เพราะว่าเราต้องการแบบว่าจะสร้าง
อืม อืม
อาชีพเราเราอยากเป็นนักธุรกิจอันนี้คือเป้าหมายของเราไงเพราะฉะนั้นเราเลยสนใจเรื่องของการทำงานมากกว่า
อื ม อืม อืม
ทุ่มเทกับการทำงาน
ผู้ชายที่สองงานมาก่อน
ถูกต้องพอยอันหนึ่งอ่ะที่เคนจิอ่ะพูดเคนจิ
เออ อืม เคนจิอะไรเราไม่ใช่ญี่ปุ่น
จริงเคนเนี่ยแต่ว่า
ก็เลยบอกว่า
เคนเนส
ดรแม็กซ์เรียกเคนจิและเคนจิ
เปล่า
เราเลยเรียกคือพอยก็คือแลกเบอร์ให้แล้ว ก่อนที่เคนจะกลับบ้านใช่ไหม
อืม อืม
เขาก็อยู่ดีก็แบบเรียกเพื่อนมา my friend can you come here I
อืม อืม
would like to say something แต่คือวันนั้นงานเกือบเลิกลาแล้วอะคน
แต่เขาจำเจได้คนนั้นปิ้งทั้งวันแล้วก็ปิ้งเสร็จแล้วก็เอามาป้อนให้กินทั้งวันแต่ไม่พูด
จำเจ้ได้ ไม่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 คือ
ไม่ยอมคุยด้วย
point ทำให้เราจำได้
คือพี่ต่อยยังไม่รู้เลยว่าเขาสนใจในวันนั้น
ถูกต้องเอามือถือเราไปเมมเบอร์เขาไว้กับเรา
เออ
คือสลับเบอร์
คือเพื่อน จัดให้เพื่อนแบบเป็น member ของกันและกันที่พี่ต่อยไม่ได้เป็นคนบอก
เราแป๊บนึงไหม เรา happy birthday เขาก่อนไหม
No
ได้
<laughs> ที่นี่มีฉลองทุกวัน
รู้สึกอบอุ่นนะที่นี่เนาะ
กุ้งของเขานะคะเนื้อสดมาก
หวานสดหวาน
อืม
อร่อยอร่อย
รสชาติเหมือนจะเผ็ดนะแต่ว่ามันหอมมันไม่ได้เผ็ด
ต้องลองชิมแล้วค่ะ เพราะเราเรียนอาหารมาเราจะรู้ว่า
เออ
อาหารดีเป็นยังไง
นี่
วันนี้นอกจากมาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วเนี่ยยังมาชิมให้ Aom Gen X ด้วย
ต้องใช้วิชาความรู้ให้เป็นประโยชน์
<laughs>
สิ่งหนึ่งที่เราจำได้เลยอ่ะ ก่อนเขากลับบ้าน เขาก็เรียกเพื่อนๆมาเขาแบบ
อืม
พูดไงเขากอดคอเราอย่างเงี้ยเขาบอกไงผู้หญิงคนนี้แหละ
อืม อืม
ฉันรู้ว่าเขาจะต้องเป็นภรรยาของฉันในอนาคต
อืม อืม แล้วเขาเกาะเขาเจ้แล้วเจ้ทำงานเจ้แบบ อย่างเนี้ย
เมื่อเจ๊ก็ชอบเลย
<laughs> แล้วจะโอ
เจ๊ก็รีบจับมือเขาไว้เลย
้ โอ้โถ
ห้ามปล่อย
นางชอบฝรั่งอยู่แล้วอะไร
ห้ามปล่อยด้วย
อย่าห้ามปล่อยเลย
ห้ามปล่อย
อืม
พูดเล่น
ไม่สนใจประมาณ8 เดือนเบอร์ที่แลกกันไว้ไม่เคยโทรติดต่อกันเลย
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราทำบริษัทของเราเองใช่ไหมบางเบอร์เราไม่ได้ใช้เราก็ว่างก็จะนั่ง delete ทิ้ง ไม่รู้เป็นยังไงก็ไปกดเบอร์เนี้ยแล้วมัน call แล้วชื่อเขาขึ้นมาเอ๊ะทำไงเรา
อืม
Destiny ค่ะ
ไม่ได้เคยคุยกันเลย
ไม่ได้
ไม่เคยติดต่อกันเลย
เออ
แล้วไปเซ็นเราก็เลยยกหูฟังดู
อ๋อกดเบอร์ของเขาอะ
กด delete แต่ว่าไป
อืม
by
เปิด call
เปิดคอไปกดคอ by mistake
ถูกต้อง
อืม
คือมือพลาดไปโดน
ถูกต้อง
ปุ่มคอ
ต้องถูกต้อง
แล้วเขารับสารไงบอกวิชาชีพโทรมาแล้ว
ใช่ครับ ไม่ใช่ไอ้นี่
<laughs> call center
คุณมีพัสดุที่ยังไม่ได้ส่ง
กูมีบาร์บีคิวที่ยังไม่ได้จ่าย
เราก็
ก็เลยโทรไปเขาก็รับสาย
เขารับสายเรายังไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วแนะนำตัวเองแนะนำตัวเองไง
ไม่เรายังไม่พูดคือมันเมมเบอร์ชื่ออยู่เขารู้ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าพิชาก็ไม่รู้จะคุยอะไรใช่ไหม
อย่างอ่ะ อืมอืมอืม อืม
อีก2 วันจะเป็นทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อนก็เลยถามว่าแล้วอยู่จะไปงานทำบุญบ้านไหม
อืม อืม
บอกฉันไปฉันก็ไปพองานเสร็จก่อนกลับบ้านเขาบอกโอเคเดี๋ยวฉันขอโทรหาเธอได้ไหม
อ่า อืม
อ่า
เราบอกอยากโทรก็โทรฉันไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็โทรไปจริงๆจากวันนั้นทุกวัน3
อืม
เวลา
นี่เราเรื่องเหนื่อยนี่นี่นี่ต่อให้นะเนี่ยเออเนี่ยเอออร่อยอร่อยเออ
ขอชิมหน่อยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะ
อร่อยปะล่ะ
อร่อย มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะ
สด นะตอนนี้เจอกันสองครั้งแล้ว
ก็คุยกันมาตลอดทุกวันคุยกันทางโทรศัพท์อย่างเดียวไม่เคยเจอกันเลย4 เดือน
อืม ไม่มีแบบอัน
คุยโทรศัพท์วันละ3 เวลา
ใช่ 4 เดือน
ทุกวัน ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเขาก็ขอนัดทานข้าวกลางวัน
ก็เหมือนเราวันนั้นเลยตั้งแต่กลางวันไปเย็นถึงตีสอง
ไม่เหมือนแม็กซ์กับภรรยาแบบเจอกันครั้งแรกแม็กซ์ชวนกินข้าวออกเดทเลย
เย็นสิ อันนั้นมัน episode ต่อไป
ไม่เพราะอะไรรู้ไหมเราอายุเยอะแล้วเราต้องเลือกนิดนึง
โอเค
นึกว่าอายุเยอะแล้วต้องรีบนิดนึงเคนอายุเท่าไหร่คะเท่าไหร่
แก่กว่า14 ปีค่ะแต่ความคิดความอ่านไม่ได้ต่างกันเลยนะ
อืมหน้าตาเหมือนแบบ 20ปลาย
คือ เราเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่
เออ
ๆจูนกันคุยกันได้
ใช่
แล้วฝรั่งก็
ถูกต้อง
เออ
ชอบขอชอบฝรั่งแล้วฝรั่งก็ชอบด้วยนะ รีวิวอาหารต่อนิดนึงนะคะ
นิดนึงอ่ะอันไหนดีลำย่าง
แลมตัวนี้ เนื้อแกะย่างแบบมีเดียมแรอร่อยมากแบบเนื้อหวาน
อืม อืม เห็นปลาก็น่าทานนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
นะ
ครับเดี๋ยวผมทานกุ้งก่อน
หมูนึ่งซีอิ๊วที่นี่ไม่หวานมาก
อือฮึ
บางที่จะออกหวานเลยนะคะที่นี่กลมกล่อมอร่อยมาก
อือฮะ กินแล้วเตือนเตือนนี่เสียงเปลี่ยนเลยนะ
น้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มเขากลมกล่อมมากเลยนะเผ็ดกำลังดีไม่ได้เผ็ดมาก
อืมใช่ครับ ที่นี่แบบไม่เผ็ดเลยนะแต่ว่ามันหอมมันแบบละมุนอร่อย
ใช่ แม้แต่ชาวต่างชาติมาก็ยังทานรสนี้ได้ก็เห็นว่ามีชาวต่างชาติเข้ามานั่งทานอาหารที่นี่เยอะพอสมควร
อืม คนไทยเลิกงานแถวนี้เขาก็มากัน
ทำเลก็ดีด้วย
อืม
เข้าได้สองทางเข้าทางซอยต้นสนก็ได้เข้าทางสารสินก็ได้ค่ะหลังสวนลุมอะค่ะ
เออ อ๋อ เริ่มจะรู้แล้วว่าร้านไหนเนี่ย
มีจิตวิทยาแบบว่าไม่ชวนทานข้าวนาน4 เดือนคุยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออพี่ต่อก็ go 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 โอเล่โอเล่โอเล่
ไม่ได้เรารีบ
พอชวนปุ๊บพี่ต่อยตอบ yes
อุ้ยแต
เอ่อ
เรื่องฮามากกว่านั้นนะ เดทแรกนะแทนที่ฝ่ายชายจะมารับเรานะเราขับรถไปรับฝ่ายชายที่บ้านเอง
อ๋อ
เพราะว่าเขาเป็นชาวต่างชาติเขาไม่ได้ใช้รถหรือเปล่าคะ
เขาไม่มีไปขับขี่ตอนนั้น
ในเมืองไทยเขาใช้รถไหมคะ
เขามีรถแต่เราอาสาเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเราต้อง
เออ
take care เขาอย่างดีเขาจะต้องเป็นของเราอยู่แล้ว
แบบว่าให้ก่อนผ่อนทีหลังอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง
ผมรู้เข้ามาแล้วปุ๊บล็อกรถ
แต่พอยไม่ใช่แค่นั้นนะไปทานอาหารกลางวันกันเราไม่รู้อ่ะเขาพาไปร้านเพื่อนเขาเป็นคนไทยว่าชื่อแอนนาคาเฟ่
โอ้โหร้านนี้โอ้โหไม่ได้ยิน
ร้านนี้อยู่
เก่า
ชื่อมา
เคย
แก่เก่าแก่มาก
นานมากแล้ว
เก่าแก่
ค่ะ
ยุค Gen X Baby Boom นี้รู้จัก
เออ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะเมื่อก่อนมันจะอยู่ประแดงมีสาขาตรงมุมนราธิ
บอกเซเว่น ตรง
นราธิวาส
วาส
หลังมาทอง
ใช่ใช่ใช่
สาทร
ใช่ใช่ก่อนร้านนี้ popular มากอาหารกลางวัน
เออ อย่าใช้คำว่าโบราณสิฮะ
เมื่อเร็วๆนี้ 20 ปีที่แล้ว
อืม
20 ปีจริงๆที่พี่ต่อยกำลังเล่าเนี่ย 20
ใช่
จริงจริงใช่ใช่
ปีที่แล้วจริงๆ
ใช่เราก็ไม่รู้นะเขาพาไปที่ร้านนี้เขารู้จักกับเจ้าของร้าน
เพื่อนเขาจะให้เพื่อนเขาดูพี่ต่อยเลือกผู้หญิงก็แบบว่าให้เพื่อนดูให้ก่อน
รุ่นพี่แบบแกอายุเยอะแล้วเหมือนกันไปทานอาหารกลางวันสัมภาษณ์พี่เหมือนพี่จะไปเป็นพนักงานของที่ร้าน
ให้เพื่อนมาสัมภาษณ์เราโอ้ยอย่างนี้ต่อยก็รู้สึกเอ๊ะฉันต้องเป็นคนเลือกเธอไม่ใช่หรอฉันเป็นผู้หญิง
ใช่ เรามั่นใจเลยว่าที่เขาทำอย่างนั้นเขามั่นใจในตัวเรา
แล้วกินข้าวกันยังไงอ่ะสามคนพี่
เขา แทนที่จะ
อือฮึ
ต่อยพี่เคน กับอายุ60 นั่งตรงกลางกินกันสามคนแต่ครั้ง
กับ
ใช่
แรกนี่ผมกลับบ้านเลยนะ
ซิสใจกว้างไงเอ้ยเดทครั้งแรกก็มาเจอเพื่อนก็ทานกัน
เออ
ใช่
3 คนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราคนไทยเราอาจจะพาไปเจอญาติผู้ใหญ่
ครับ
เขาไม่มีญาติผู้ใหญ่เพราะว่าเขามาอยู่เมืองไทย
อ่า
เขานับถือคนนี้เป็นเหมือนญาติ
เขาเลยพา
เออ
ผู้ใหญ่
พี่ต่อยไปเจอเพื่อนคนนี้
ฟาสมากเลยนะข้ามข้างกันตลอดเวลาเลย
แล้วเขา สัมภาษณ์พี่ต่อยเหมือนจะรับเข้าทำงานสัมภาษณ์ถามอะไรบ้างคะ
เออ
จบการศึกษาอะไรมีพี่น้องกี่คนทำอะไรอยู่ตอนนี้ถามหมดทุกอย่าง
โอ้ ก็เหมือนเลยใช่เลย
เออ
แสดงพี่เคนเนตเนี่ยอาจจะรวยมากๆ
เออ
ไม่ได้รวยเลย <laughs> เขาเป็นหล่อและ smart สำหรับเรามันไม่ใช่ไง
ค่ะ
อ่าฮะ
ได้คุยกันประมาณสัก4 เดือนเราก็มีความรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่จริงใจ
เขาจริงใจเหมือนอาหารที่นี่เลยนะทุกอย่างแบบโอ้โหคุณภาพจริงใจมากเลยเออ
ใช่ใช่ใช่ มารีวิวอาหารเนาะ
โอ้
ก็มา Story
ย
เอ
Over the Food Review ด้วย
อ จะได้ไม่น่าเบื่อไงจะ
ความรักก็เหมือนอาหารเจ๊ไม่นะความรักก็เหมือนอาหาร
อร่อยด้วย
<laughs> ชื่นใจ ขาดไม่ได้นะร่างกายอ่ะ
อืม อร่อยอร่อยจริง
อืม
เพื่อนของพี่เคนเนตก็ไปแอบบอกโอเคว่ะเพื่อน
ใช่
อะไรประมาณนี้เฮ้ยโปรไฟล์นางดี
ไม่
อะไรประมาณนี้
อันนี้มารู้ที่หลังจริงๆมารู้ที่หลัง
มารู้ทีหลังว่า
เปียกเป็นคนมาบอกเราเองว่า
อืม
พี่บอกเคผู้หญิงคนนี้อยู่จับห้ามปล่อยเด็ดขาด
นั่น
โอเคเพื่อนบอกว่าคนนี้แหละไว้ให้มั่นเลยนะที่แอนนาคาเฟ่เดทแรกแล้วเนี่ยไปไหนนะคะทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นใกล้จะวันเกิดเขาแล้วใช่ไหมแล้วเขาขออะไรอย่างนึงในได้ไหม
เอาว่า
อะไรเหรอเราก็ถามเขาเนาะเขาบอกว่า
เลขบัญชี
ฉันอยากให้ยูมาอยู่กับฉันได้ไหมเป็นของขวัญวันเกิดแต่ในความรู้สึกเรารู้ว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เรารู้ว่าเราอ่ะหัวสมัยใหม่แต่ครอบครัวเราอ่ะไม่ใช่แบบนั้นพี่ก็เลยก็ไปบอกกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเออเนี่ยรู้จักคนนี้ขอให้ไปอยู่กับเขาพ่อแม่โกรธมากแล้วเป็นลูกคนโตเราทำอะไรเราตัดสินใจตัวเองด้วยตัวเองมาตลอดใช่ไหมชีวิตหนูนะคะขอตัดสินใจด้วยตัวเอง
อืม เออ
คือป๊าป๊าหม่าม้าไม่ให้แยกไม่ให้ไปอยู่กันเลยต้องแต่งงาน
ยังไม่แต่งงาน
ต้องแต่งงาน
ก่อน
อืม
ก่อนพ่อแม่ปฏิเสธคืนนั้นพี่แพ็คกระเป๋าแล้วหิ้วจากบ้านแล้วไปอยู่กับเขาเลย
กลายเป็นแบบว่า โอเค
ไม่
ยิ่งข้ามยิ่งไป
เดี๋ยว ข้ามขั้นคือหลังจากที่เดทโดยการไปกินข้าวที่แอนนาคาเฟ่อีกและอีกเป็นเวลานานไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ อีก ไม่อีกสองสามครั้ง
ไม่นานเลย ทานข้าวอีกสองสามครั้งเขาก็เลยชวนไปอยู่บ้านเดียวกัน
ใช่ ใช่
พ่อแม่โกรธมาก
ไม่คุยด้วยปีหนึ่งอ่ะ
โว้
พ่อแม่ไม่พูดด้วยเลยปีหนึ่งโกรธมาก
คือพี่ต่อยก็ บอกตามตรงว่าเออชีวิตของหนู
ใช่
แล้วก็ย้ายไปแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่พูดด้วยเลยเป็นเวลา1
ใช่
ปี
โอ้
ใช่มากกว่าด้วยซ้ำมากกว่า1
มากกว่า
ปี เราไปทำธุรกิจช่วยเขาทำธุรกิจธุรกิจมันเริ่มดีเริ่มดีเคเนี่ยเป็นคนที่ดีมากเขาบอกว่าคุณควรจะกลับไปหาครอบครัวคุณนะ
เออเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เออ
คุณจะแบบนี้ไม่ได้ ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้หลังจากนั้นเราก็โอเคค่อยๆเริ่มเข้าไปที่ครอบครัว
ต้องไปง้อผู้ใหญ่ก่อนไปคุยกับพ่อแม่ก่อน
ถูกต้อง ถูกต้องแต่เคนเป็นคนดีพี่ต้องบอกว่าเขาเป็นคนดีมากๆเลยอะไรอ่ะเขาจะทุ่มให้กับครอบครัวเราทั้งหมดเลยพ่อ ไปกินข้าวพาแม่ไปกินข้าวหรือต้องไปหาทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้ตลอด
อืม
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยครอบครัวเรารักเขาที่สุดไม่รักเราแล้วอ่ะ
ไม่รักเราแล้วอะ
นึกออกปะ
ต่อยก็ดีกับครอบครัวกลับมาพูดกับพ่อแม่เหมือนเดิมให้อภัยกลับบ้านได้
พาไปทานข้าวพาไปนู่นคือครอบครัวก็รักกันละอีกกันแล้วเนี่ยวันหนึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดหมายเกิดคุณเคนเกิด heart attack ขึ้นมา
โอ้
ใช่ heart attack ในสนามกอล์ฟ
ต่อยไม่ได้ไปด้วยมันนะ
ก็คือพี่ไปส่งเขาแต่เขาชอบเล่นกอล์ฟก็จะไปส่งเขาแต่เช้าเลยแล้วเสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านปกติถ้าเล่นกอล์ฟออกรอบตอนเช้าก็จะเสร็จประมาณเที่ยงเราก็จะมีนัดกันว่าไปทานอาหารกลางวันกันประมาณสัก9 โมงกว่าพี่ก็จะโทรหาเขาเขาไม่รับสายโทรนานมากเลยโดยปกติถ้าเขาเห็นเขาจะโทรกลับเสร็จแล้วมีคนรับสายแต่เป็นคนอื่นแล้วเขาบอกว่ามิสเตอร์เป็นลมกำลังให้ยาดมอยู่ไม่ได้เรียกรถพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย
จิตใจไม่ดีแล้ว ใช่
ไป
เราก็รีบขับรถมาเราขับรถมาถึงสนามกอล์ฟรถพยาบาลมาถึงพอดีกำลังเอาเขาขึ้นรถพยาบาลที่สุดโรงพยาบาลใกล้ที่สุดเราไปผมกดว่าใจหยุดเต้น
โอ้
โอ้
ใช่เราขับรถไปถึงอะไรเงี้ยหัวใจหยุดเต้นก็ปั๊ม
ซีเรียสเลย
โหดีนะไม่นะโหเหมือนได้ดมยาดมเจ๊ช่วยเหลือชีวิตเขานะเนี่ยเออ
หัวใจปั๊มหัวใจ ใช่ ใช่ใช่ก็ปั๊มหัวใจต้องหลายรอบปั๊มปั๊มปั๊มเข้ามาคือตอนหลังจากเขาฟื้นผ่าตัดอะไรฟื้นมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาได้ยินเขาบอกเขาไปไหนไม่รู้แล้วไปไอ้นู่นไอ้นี่อ่ะแต่สิ่งหนึ่งเขาได้ยินเสียงเราบอกว่าไงเพราะว่าเราสัญญาบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันจนวันสุดท้าย
ค่ะ
โอ้โห
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราต้องบอกลากันตอนที่เขาปั๊มหัวใจเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้บอกลาเราเลยเขาได้ยินเสียงเราเรียกแล้วเราพูดกับเขาบอกว่าอยู่จะไปโดยไม่บอกลาฉันไม่ได้อยู่ต้องกลับมาเขาได้ยินเสียงตรงนั้นเขา
แต่อันนี้
อ๋อ
ถึงกลับ
เหมือน
เขาได้ยินเสียงค่ะ
มา เขาบอกเขาได้ยินเสียงนั้นเขาถึงกลับมาแต่ตอนนั้นเขาบอกเขาก็ไปอยู่ในอะไรก็ไม่รู้อะบนแบบที่สวยหรูแบบดีๆจนเขาจะไปแล้วเขาไม่กลับมาแต่เขาได้ยินเสียงเรา
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ รถฉุกเฉินมารับแล้วไปที่โรงพยาบาลแล้ว
อยู่บางมาแล้วปั๊มหัวใจที่โรงพยาบาล
แล้ว ปั๊มหัวใจแล้วก็
โอ้โห
ใช่
แล้ว
พี่ต่อยเนี่ยก็ตามไปเจอที่โรงพยาบาลไป
เออเออ
ก็อยู่กับเขาที่โรงพยาบาล
อยู่กับเขาแล้วก็บอกเขาว่าอยู่จะไปแบบไม่บอกลาไม่ได้นะ
อ่า ใช่ ใช่
และสิ่งที่เขาได้ยินอ่ะเหมือนสิ่งที่พี่ต่อยพูดจริงๆเลยนะ
แล้วเนี่ยเขาได้ยิน
เรียกเขา
อ๋อ
คือสไตล์การพูดเนี่ยเหมือนสิ่งที่เขาควรจะพูดเหมือน
กลับมา
ใช่เขา
อ่า
คือเออ
คือพี่ต่อยเล่าได้แบบว่าตรงกับเหตุการณ์
ใช่
เออ
ที่น่าจะเป็นอย่างนั้นในวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเราอยู่อย่างนั้นแล้วเรื่องเนี้ยเขาก็จะไปเล่าให้ทุกคนฟังว่าวันนั้นน่ะที่เขารอดชีวิตกลับมาว่าเขาได้ยินเสียงเราเรียกเขา
เออ กันกลับมาเพราะว่ายังมีภารกิจยังไม่จบยังไม่จบ
ใช่ ถูกต้อง
เขาก็ซาบซึ้งเหมือนกับว่าพี่ต่อยเนี่ยเป็นคนช่วยชีวิตเขา
ใช่
ฟื้นขึ้นมาแล้วความรู้สึกของเขาความรักก่อนหน้านั้นกับ
ฟื้นขึ้นมา อุ้ย
หลังจากฟื้นแล้วรู้สึกแตกต่างไหมคะแบบว่า
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทุกอย่างชีวิตเขาให้เราหมดเลยอย่างชีวิตเขาลมหายใจของเขาเขาให้เราได้หมดเพิ่งจะมาอยู่ด้วยกันได้ไม่นานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
สมัยก่อนนะ20 กว่าปีที่แล้วค่าผ่าตัดทำใบพัดหัวใจไม่ใช่ถูกๆนะสมัยก่อนแพง
ค่ะ
อืม
700,000 กว่าบาทสมัยก่อนอ่ะ
โอ้
โรงพยาบาลเอกชน
ใช่
บ้านหลังนึงเลยนั่นน่ะเออ
จ่ายทันจ่ายเลยไม่รออะไรเลยไม่รอเขาฟื้นก่อนหรืออะไร
ใช่ใช่ มันไม่ได้ไงเออ
เราไม่ได้เออเนาะเออ
สมัยก่อนพี่ก็จนเนาะ บัตรเครดิตทุกใบรูดหมด
เป็นนักธุรกิจทำมาหากินมีบริษัทรับเหมาก่อสร้างมีอะไรอยู่ๆจะมาจ่ายเงินสดแบบ700,000ก็ต้องใช้บัตรเครดิตหลาย
อืม มันยากไหม
จะไม่คิดเลยไม่คิดเลยคือแบบ
ใบ
ไม่ได้คิดเลยไม่ได้เกี่ยว
ขอให้คนนี้ได้กลับมาเพราะว่าเรียกเรียกเขาไปอยู่นั่นน่ะเออ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ก็แบบว่าใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีตอนนั้นจ่ายค่าโรงพยาบาลให้เขา
อืม ใช่ใช่เขาทุ่มเทให้เราทุกสิ่งทุกอย่างเขาให้เราหมดเลย
เหมือนพระเจ้าพิสูจน์ความรักเลยนะคะฟื้นแล้วเขาก็รู้สึกซาบซึ้งความรักความจริงใจความ
ใช่ครับ
ใจกว้างของพี่ต่อยหลังจากนั้นเขาก็เทให้พี่ต่อยหมดใจเล
เออ มันเหมือนรัก
เออ
ย
แท้มันเหมือนรักแท้
ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ
เริ่มมีธุรกิจพี่ต่อยช่วยโปรโมทธุรกิจอะไรให้เขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ธุรกิจที่เราทำนะที่พี่ทำนะปัจจุบันเนี่ยเราเหมือนเริ่มสร้างด้วยกันมา
ค่ะ
อืม
แต่ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะประสบความสำเร็จณตอนนี้
อืม อืม ถ้าสองคนใจตรงกันในธุรกิจก็รุ่งนะธุรกิจก็ดีขึ้น
ใช่ค่ะช่วย ส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ส่ง
ครับเออ
ค่ะอืม
ก็ทำให้ธุรกิจของพี่ต่อยก็ปังขึ้นมาหลังจากที่แบบว่ารักแท้ได้บังเกิด
ค่ะ
เออ
ใช่
แล้วที่อยู่ด้วยกันเคยแบบว่าทะเลาะกันอะไรบ้างไหม
เออ
<laughs> เพราะว่าพี่ต่อยก็เป็น character ที่แบบค่อนข้างจะแรงนิดนึงเคย
ทะเลาะกันน้อยมากเพราะว่าเรามีกฎอย่างหนึ่งที่เราให้สัญญากันไว้ไงคะใครโกรธใครก็แล้วแต่เราแค่หนึ่งวันที่เราจะไม่พูดกัน
ครับ ครับผม อ๋อ
อ๋อห้ามเกิน 1วัน
เอออันนี้ดีอันนี้ดีเอออันนี้ดี
ห้ามเกินหนึ่งวันค่ะห้ามเกินหนึ่งวันเราจะต้องคุยกันสมมติว่าพี่ผิดแล้วพี่อีโก้เยอะพี่จะไม่ขอโทษเขาเขาจะรู้ทันทีเลยเขาจะต้องขอโทษเรา
ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาต้องขอโทษเจ๊ด้วยอาจจะเจ๊ผิดเจ๊ก็ต้องขอโทษเขาด้วยสิ
เพราะเราสัญญากันว่า บางทีไงคะแต่บางทีเขาผิดเขาก็ไม่อยากขอโทษเราก็ต้องอ่อนไปขอโทษเขาอันนี้พี่มองว่ามันทำให้แบบว่าชีวิตคู่มันอยู่แบบดีอ่ะ
เออ เออ
ดีกฎมีหลักการ
ใช่ค่ะแล้วมีความรู้สึกว่าทุกวันเนี่ยมันเหมือนเราเพิ่งรักกันใหม่ๆตลอดเวลา
เออ เอ
ว้า
เอานี่เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริง
ย
แต่เป็นคู่ที่น่ารักมากเลย
เออ
เออ
นะคะ ที่แบบว่าคือความรักเนี่ยคือไม่จืดจางเลยตลอด 20 ปี
เออ อ่าใช่
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่เออเหมือน puppy love ทุกวัน
ในวันนี้อย่างที่บอกก็คือว่า
เออ
sis ก็เหงา เพราะว่าวันนี้คุณเคนเนตไม่ได้อยู่กับพี่ต่อยแล้วคุณเคนเนตไม่ได้อยู่กับ
เออ อ่า
พี่ต่อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นคะพี่ต่อย
ใช่ เนื่องจากโควิดนะคะจำได้ว่าโควิดทุกคนอยากได้วัคซีนคุณเคนก็ฉีดวัคซีนเข็มแรก
อ๋อ เขาอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นอายุ 69
ก็อายุก็เยอะค่อนข้างเออ
ฉีดวัคซีนเข็มแรกพอฉีดวัคซีนเสร็จแรกปุ๊บเนี่ยสัก2 วันแกรู้สึกหายใจไม่ออกพอหายใจไม่ออกก็ไปอยู่โรงพยาบาล
อืม
แพ้วัคซีน
ใช่อ่ะเหมือนแพ้วัคซีน
แต่ช่วงนั้นวัคซีนยังไม่ถูกพิสูจน์กลับมาไง
ใช่ค่ะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ทุกคนกลัวโควิดมากกว่ากลัววัคซีนครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแกก็จากเราไปด้วยสงบอ่ะพี่ว่าง่ายๆคือแกไปดีอ่ะแกไปสบายเรายังต้องลำบากกันอยู่
อืม
เรายังต้องทำธุรกิจที่
<laughs>
ถูกต้องค่ะ
แบบว่าเริ่มต้นมาด้วยกัน
ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้พี่ก็สานต่อธุรกิจ
ไม่เป็นไรนะเจมีอาหารอร่อยอร่อยมาปลอบใจ
แล้วพี่ต่อยได้มรดกอะไรบ้างคะ
โอ้
อุ๊ยบอกไม่ได้ค่ะ <laughs> บอกไม่ได้ค่ะ
เพราะ ว่าเขาเห็นความจริงใจของพี่ต่อย
เออ
แล้วก็ความรักเป็นรักแท้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่ามรดก
อ่า อย่าพูดว่ามรดกเราสร้างมาด้วยกัน
ด้วย เรา
เป็น legacy
บ้านที่ต่างประเทศ
อ๋ออันนั้นฝันของเขาเขาอยากได้เราก็ทำให้เขา
เออ เออ โอ
อ๋อ
เราก็ทำให้เขาแต่สุดท้ายเมื่อเขาไม่อยู่สิ่งที่เราทำให้เขามันก็คือกลับมาหาเรา
้ แต่ผมเห็นพี่ต่อยก็ชอบเหมือนกันนะ
แต่เราชอบ
ไปทุกๆ 3 เดือนเลยช่วงเนี้ย
อ๋อ
แต่เราชอบ
ที่ประเทศอะไรคะ
เออ
ที่ประเทศไอร์แลนด์
เป็น ที่คือคุณเคนเนตเนี่ยเป็นคนไอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เป็นฝันของเขาที่เขาอยากมีบ้านที่บ้านเกิดของเขา
อืม ใช่
ซึ่งเขาก็สร้างด้วยกันกับพี่ต่อย แล้วก็ไปสร้างที่นั่น
ใช่ ค่ะ
นะคะ ซึ่งพี่ต่อยก็เลยต้องไปดูแลฝันของเขาที่ไอร์แลนด์ด้วยทุก3 เดือน แล้วก็
อ่ะ
ดีจังเลย
วันนี้ sis หายเหงาไหม
โอ้ยขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะวันนี้เออโอเค
ครับผมมามาวันนี้น่าฉลอง
แล้วเนี่ย
ค่
ครับครับ
ขอบคุณ
ะ
ผม
นะคะที่
แล้วก็
ครับ
ทำให้พี่มีความสุขอีกวันหนึ่งวันนี้ค่ะ
ยินดีเลยครับผม
ค่ะแล้วก็ได้มาทานอาหารอร่อยๆที
ใช่ ใช่
ที่นี่ที่ไหนนะ
Stock Room นะคะ ชั้น 5 ค่ะ อยู่ที่โรงแรมคิมตันมาลัยนะคะ
อ่าฮะ
โรงแรมเนี่ยเข้าได้2ทางเลยนะคะ คือเข้าทางถนนหลังสวน หรือว่าถนนสารสินก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าทางซอยต้นสนก็ได้ค่ะ ถ้าคนที่ต้องการจะจองนะคะ ทานบุฟเฟ่หรือว่าอาหารตามสั่งที่ห้อง Stock Room นะคะ ก็ติดต่อได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ตรงนี้ค่ะ ติดตามชมนะคะอ้อม sis ต๋อยแล้วก็น้องดรแม็กซ์นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ Story Over the Food Review ช่วยกดไลค์
กดแชร์
<laughs> Subscribe เลยครับ
ให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ Aom Gen X ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มามาเชียร์ เชียร์
Yes yes
เย
เอ้ อ
Cheers.
I อยู่กับ my wife ที่เมืองไทย
อ๋อเขาไม่คิดอะไรเลยเนาะ
คือไม่คิดอะไรเลย I would like to born I like to die Ireland with my wife
ค่ะ ว่าฉันอยากจะเสียตายในเมืองไทยกับภรรยาของฉัน
เขาบอกพ่อกับแม่
ฉันไม่เอาที่ดินที่พ่อแม่จะยกให้
ใช่ ใช่ แล้วก็พ่อแม่ก็บอกโอเคงั้นไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็จะยกให้น้องชายบอกโอเคไม่เป็นไรให้ไปเลย
พ่อแม่ก็เลยยกให้น้องชายไปเลย
เออแต่แล้วไม่นานเท่าไหร่พี่ชา what you think if we have a holiday home in Ireland อ้าวพอยก็มาหาฉันสิพอยคืออะไรว่า
อ่า
I would like to have very close
อยากซื้อที่
ติดกับ
ที่ติดกับที่ที่ฉันเกิด
ใช่
แต่ว่าคือนึกเอ๊ะเราควรจะมี
area ที่เขาเกิด
คืออยู่หลังจากปฏิเสธพ่อแม่ไปพ่อแม่ยกให้น้องชายเสร็จปุ๊บอยู่ๆไปเป็นเวลาหลายๆปีต่อมาก็มาถามว่าเออพี่ชา
ใช่
I want to have
home ที่นู่น
holiday home in Ireland in my birthplace อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เราก็บอกโอ้ตายแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแล้วคือตรงนี้มันเหมือน special place อะตรงที่แกอยู่ใช่ปะ
ค่ะ
คือมันจะมีติดโรงแรม5ดาวห่างจากบ้านเรานะประมาณแค่300เมตรแล้วก็เป็นสนามกอล์ฟโรงแรม5ดาวก็คือเป็นปราสาทเก่าแล้วมาทำเป็นโรงแรมมันมี
อ๋อ
history ทั้งหมดเลยเราก็พยายามไปทุกปีก็ขับรถบริเวณเนี้ยไม่มีไม่มี
ค่ะ ไม่มีที่ดิน
ไม่
ค่ะ
มีแต่ไกลกว่านั้นเราไม่เอามาแล้ววันดีคืนดีใช่ไหมว่ามันมีป้ายติดขายอันนี้บ้านที่แกเกิดอันนี้มีบ้านชาวบ้านที่แปลงนี้เขาปิด
ก็เป็นคนที่แถวบ้านที่เขาเคยอยู่
ก็คือห่างจากค่ะ
เว้นไปบ้านเดียว
บ้านเดียวแค่นั้นเองก็เลยโอเคโทรบอกพ่อบอกพ่อช่วยดูให้หน่อยมีป้ายขายประสานงานให้หน่อย ประสานงานไม่ได้มีคนซื้อไปแล้วมีคนซื้อไปแล้วเราเอาไงดีล่ะเราก็อีกครั้งเราก็กลับไปที่ประเทศเราก็ไปดูเฮ้ยบริษัทไหนมันเป็น agent ขายเราก็ไปหาไปติดต่อบอกว่าเออตรงเนี้ยมีคนซื้อแล้วเหรอบอกใช่มีคนซื้อแล้วเป็นคนเยอรมันซื้อเท่าไหร่มันบอก secret บอกไม่ได้เอางี้ละกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันบอกว่าฉันอยากได้ที่ดินแปลงนี้จะให้ฉัน offer ก็ได้ agent ก็เลยว่าโอเคอย่างนั้นฉันจะคุยกับทนายเขาว่าเขาสนใจไหมถ้าอยู่จะ offer price ไม่รู้หรอกเราก็ offer ที่มันถูกที่สุดถูกไหม
อ่าเพื่อที่เราจะไม่ต้องจ่ายแพง
ถูกต้องเราก็ offer ที่ถูกที่สุดเชื่อไหมว่าพื้นอันแปลงเนี้ยนะ offer ทิ้งไว้อยู่กี่ปีรู้7 ปี
อ๋อกว่าจะมีคนติดต่อมาว่าเอาราคานี้
7 ปีไม่ offer ไว้ 7 ปีเขาไม่ขายวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทนายก็โทรมาหาเราเพราะเราทิ้ง number ไว้โอเค my client นะ need to sell this land
ลูก ทาง agent ก็ติดต่อมาบอกว่าตกลงว่าลูกค้าของฉันยอมต้องการขายที่ดินผืนนี้แล้ว
อยากจะขายเออ อยากให้ you มาคุยกับเขา
แล้วก็ได้ซื้อได้
เราก็เลยบินไปคุยกับเขา
บินไปโอ้ต้องบินไปคุยด้วย
ใช่คือเราจะไปอยู่แล้วเราก็เลยบินไปดูแล้วก็นัดเจอนัด meeting แล้วก็คุยกัน
แล้ว3 ไร่เมื่อ10 ปีที่แล้วราคาเท่าไหร่คะ
ประมาณ10 ล้าน
10 ล้าน10 กว่าปีที่แล้ว ก็
Let's say ไม่ถึงเพราะจริงนั้นเรา
10
offer มันคือ7 ปีกว่าเราจะได้ที่เราได้ที่เนี่ยเราก็ปลูกเสร็จก่อนโควิดพอปลูกเสร็จปุ๊บเรากลับมาโควิดก็เกิดทันที
ค่ะ ปลูกบ้านเสร็จเรียบร้อย
กลับมาเมืองไทย
กลับมาเมืองไทยเกิดโควิด
โควิดระบาดกลับไปไม่ได้2 ปี
คุณเคนก็เสียไปซะ
เสียพอดี
เคนได้อยู่บ้านนี้ไหมคะโอ้
ไม่ได้อยู่บ้านนี้เลย
so sad ได้มากคือบ้านเสร็จเรียบร้อย บ้านเสร็จที่ไอร์แลนด์เสร็จกลับเมืองไทยเกิดโควิด ฉีดวัคซีนเข็มแรกก็เสียชีวิตเลยที่
เสียชีวิตไม่ได้ไปบ้านหลังนี้เลย
ต่อยเล่า
ไม่ได้ไปอยู่บ้านหลังนั้น เราบอกบ้านหลังนั้นก็เป็นของฉันคนเดียว
เย
ก็เป็นรางวัลแห่งความดี
้
ความจริงใจที่มีให้กับ